นายอายุสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ชี้แจงกรณีโลกโซเชียลเผยแพร่ข้อมูลว่านายพริชชีวรักษ์หรือเพนกวินแกนนำม็อบราษฎรและนายพรหมสอนวีรธรรมจารีหรือฟ้าแกนนำกลุ่มราษฎรมูเตลูติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขณะถูกควบคุมในเรือนจำชั่วคราวรังสิตจังหวัดปทุมธานีว่าได้รับรายงานจากนายจักรลิ่มบุตรผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอธัญบุรีเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวว่าทางเรือนจำได้รับตัวนายพริชและนายพรหมสรพร้อมผู้ร่วมชุมนุมแปดรายไว้เมื่อวันที่เก้าสิงหาคมโดยทางเรือนจำได้ตรวจคัดกรองเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่พบผู้ติดเชื้อแต่ได้จัดสถานที่กักโรคสำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมดังกล่าวโดยเฉพาะไม่ได้ควบคุมรวมกับผู้ต้องขังอื่นรวมถึงไม่มีการเข้าออกระหว่างการกักตัวและได้ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งหมดอีกครั้งด้วยวิธี พี ซี อาร์ โดยใช้น้ำยาสองชนิดเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมซึ่งทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้ยืนยันผลตรวจวันที่สิบหกสิงหาคมพบว่านายพริชและนายพรหมสรติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริงซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะมีการติดเชื้อมาในระยะหนึ่งแล้วนอกจากนี้ยังพบว่านายสิริชัยนาถึงหนึ่งในกลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องเดียวกันตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นกันซึ่งทางกรมราชทัณฑ์ได้ส่งตัวผู้ติดเชื้อทั้งสามรายเข้ารับการรักษาที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เรียบร้อยแล้วโดยผู้ป่วยทั้งสามรายจะเข้าสู่ระบบการรักษาและรับยาฟาวิพิราเวียเบื้องต้นผู้ป่วยทั้งสามรายไม่มีอาการรุนแรงการหายใจยังปกติช่วยเหลือตัวเองได้ค่าออกซิเจนปลายนิ้วอยู่ในเกณฑ์ปกติ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยให้การดูแลรักษาเป็นไปตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดอย่างไรก็ตามขณะนี้กรมราชทัณฑ์อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคผู้ต้องขังภายในสถานที่ควบคุมเพื่อให้ได้ความชัดเจนเกี่ยวกับไทม์ไลน์การติดเชื้อของผู้ต้องขังดังกล่าวค่ะ